นี่ <coughs> แก่ละ มดกัดเอ้ยพี่น้องเอ้ย กำลังสวยๆเลย เห็นปะ จะได้สวย นี่ซ้ำนี่พี่น้องนี่ อู้ยน้องเด้อ ขออนุญาต โอ้ย นี่ต้นนี้ก็กินได้อยู่ นี่ซ้ำนี่พี่น้องนี่ สวยงามปะ มันดอกแก่เบิดเลย ดอกนี่ นี่ก็แก่ ดอกแก่ละ โอ้ย แก่หลาย <coughs> โอ้ย เอา น่ะ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ซ้ำนี่พี่น้องนี่ นี่ <coughs> แก่ละ พี่น้อง มาเก็บดอกกระเจียวไปต้มกินกับป่นมื้อแลงนะ เออ ได้แล้ว มดก็หลายหลาย นี่ซ้ำนี่พี่น้องนี่ มดก็หลายหลาย จะได้กินย้อนบ่ รู้เขาว่าได้มาเก็บตะกี้มันแก่เบิด แก่ จะได้จักดอกเนาะ จะดอกแก่เบิดอะบ่เนาะ โอ้ย กำลังงามเลย พี่น้อง มาเก็บดอกกระเจียวไปต้มกินกับป่นมื้อแลงนะ เออ ได้แล้ว นี่ แก่ละ โอ้ย ดอกก็อยู่ในค่ะ นี่ <coughs> แก่ละ จะได้กินย้อนบ่ รู้เขาว่าได้มาเก็บตะกี้มันแก่เบิด แก่ สองดอก มีอีกบ่ โอ้ย เอา น่ะ เห็นบ่นี่ นี่ มันดอกแก่เบิดแล้ว เห็นบ่พุ่นน่ะ นี่ก็แก่ อ่ะ มดกัดค่ะ แล้วก็ได้ถือหยังมานำ โอ้ย เอา น่ะ เห็นบ่นี่ นี่ สองดอก มีอีกบ่ ดอกแก่ละ โอ้ย แก่หลาย <coughs> แล้ว มดกัดข่อย กินได้อยู่นี่ วางไว้ก่อนเด้อ นี่หนึ่งดอก อู้ย น้องเด้อ ขออนุญาต โอ้ย นี่ต้นนี้ก็กินได้อยู่ จะได้จักดอกเนาะ จะดอกแก่เบิดอะบ่เนาะ โอ้ย กำลังงามเลย นี่ <coughs> แก่ละ แล้ว มดกัดข่อย มันดอกแก่เบิดแล้ว เห็นบ่พุ่นน่ะ นี่ก็แก่ อ่ะ <coughs> มันนี่กินบ่ได้แก่ โอ้ย ดอกก็อยู่ในคัก แล้ว มดกัดข่อย ดอกแก่เบิดแล้วเห็นบ่พุ่น นี่ก็แก่ มดก็หลายหลาย ดอกแก่เบิดแล้วเห็นบ่พุ่น นี่ก็แก่ ดอกแก่เลย โอ้ยแก่หลาย <coughs> สองดอก มีอีกบ่ อู้ยน้องเด้อขออนุญาต โอ้ยนี่ตัวนี้ก็กินได้อยู่ ก็ได้ถือหยังมานำ นี่ <coughs> แก่ละ ในซ้ำนี่พี่น้องเนี่ย ในซ้ำนี่พี่น้องเนี่ย แล้ว มดกัดข่อย มดกัดข่อย ในซ้ำนี่พี่น้องเนี่ย ดอกแก่เลย โอ้ยแก่หลาย <coughs> สองดอก มีอีกบ่ นี่ <coughs> แก่ละ มดกัดข่อย ในซ้ำนี่พี่น้องเนี่ย มดกัดข่อย อู้ยน้องเด้อขออนุญาต โอ้ยนี่ตัวนี้ก็กินได้อยู่แล้ว มดกัดข่อย ดอกแก่เบิดแล้วเห็นบ่พุ่น นี่ก็แก่ นี่ <coughs> เจอละ พี่น้องมาเก็บดอกกระเจียวไปต้มกินกับป่นแมลง นะ เออ ได้แล้ว จะได้จักดอกเนาะ จะดอกแก่เบิดอะบ่เนาะ โอ้ยกำลังงามเลย หมดก็หลายหลาย เอ้ยพี่น้องเอ้ย กำลังสวยๆเลย